พื้นที่ที่ก็ได้รับผลกระทบไล่แห้งเหมือนกันนะครับแต่ว่าตอนนี้พอ ฝนเริ่มทิ้งช่วงก็เริ่มคลี่คลายแล้วนะตอนนี้นะท้องฟ้าเปิดเขตเทศบาลระดับน้ำลดลงนะครับแต่ว่ายังมีน้ำท่วมขังอยู่หลายจุดนะทางเจ้าหน้าที่ก็คาดว่าถ้าฝนไม่ตกลงมาซ้ำนี้สามารถระบายน้ำได้หมดนะครับภายใน
อืม ค่ะ
หนึ่งถึงสอง
อืมค่ะ
วันนะครับ ไปแลกันในเขตเทศบาลนครนครศรีธรรมราชนะครับสถานการณ์ดีขึ้นนะฝนหยุดตกทิ้งช่วงทั้งในตัวเมืองและก็พื้นที่โซนเทือกเขากันอันนี้สำคัญเลยนะครับการส่งผลในน้ำบนถนนสายหลัก ในเขตเทศบาลนครนครศรีธรรมราชไม่ว่าจะเป็นนนราชดำเนินนะครับหน้าโรงพยาบาลมหาราชถนนพัฒนาการคูขว้างและก็ถนนเถิดพระเกียรติระดับน้ำลดลงนะครับรถเริ่มสั้นจรไปมาได้ มีบางจุดแต่ว่าเป็นพื้นที่ราบต่ำอยู่มั่งนะก็ยังมีน้ำท่วมค้างอยู่ประมาณสักสี่สิบถึงหกสิบเซนติเมตรก็ยังคงต้องระมัดระวังในการเดินทางครับ ครับผมมาสรุปภาพรวมกันสักนิดนะครับสำหรับสถานการณ์น้ำท่วมในพื้นที่จังหวัดนครศรีธรรมราชนะมีพื้นที่ประสบภัย ยี่สิบเอ็ด อำเภอรวม หนึ่งร้อยสี่สิบสาม ตำบล หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบสาม หมู่บ้าน ห้าสิบเก้า ชุมชน ประชาชนได้รับผลกระทบทั้งหมด หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพันเจ็ดร้อยยี่สิบสอง ครัวเรือน สามแสนสามหมื่นห้าพันสี่ร้อยสี่สิบ คนมีผู้เสียชีวิตจำนวน ห้า รายนะครับและก็แหละว่านี้นางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีพร้อมกับนายอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีและก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยและก็คณะด้วยนะครับการลงติดตามสถานการณ์น้ำท่วมในจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับและก็สุราษฎร์ธานีการเดินทางไปติดตามรับฟังสถานการณ์ของจังหวัดนครศรีธรรมราชสุราษฎร์ธานีชุมพรพัทลุงที่ห้องประชุมศรีวิชัยศาลากลางจังหวัดนครศรีธรรมราชครับหลังจากนั้นไปที่แยกท่าโพไปเยี่ยมให้กำลังใจผู้ประสบภัยมอบถุงยางชีพและก็ช่วยเหลือบรรเทาความเดือดร้อนให้กับประชาชน
อืม อืม
ในเบื้องต้นด้วยนะครับผม
ค่ะเป็นบรรยากาศที่อบอุ่นนะคะนี่แหละบรรยากาศที่นายกลงมา
อืม ครับผมในส่วนของถาโพแหละว่านะ
อืม
ยังมีน้ำอยู่มั่งนะครับผมเห็นว่าลุยไปแต่ว่าวันนี้ น่าจะดีขึ้นแล้ว
น่าจะลดลงแล้วค่ะ
ครับผมเพราะว่าก็เริ่มเห็น แช่ๆตั้งแต่แหลกว่าแล้วนะหลายๆเตเตท่วมก็คือน้ำลดแล้วโดยเฉพาะในเขตเทศบาลนะครับ
ค่ะ ค่ะ